โอ้ย อาบน้ำเสร็จใหม่ๆแม่ไม่ไหวแล้วนะเนี่ยแม่จะไปแล้วนะแม่จะย้ายประเทศแม่จะไปสวิตแวะดูไบ ไปปักกิ่ง เนาะโอ๊ยกิ่งสั้นๆไม่มีหรือไงเนี่ยไปแล้วไม่เล่นแล้วมุกอะไรไม่รู้ไปดีกว่าโอ๊ย
กลับไทย
กลับไทยแล้วไม่ไปไหนแล้ว ไม่ไปแล้ววีซ่าไม่ผ่านสักประเทศหนึ่งแม่ก็เลยกลับไทยแบกความช้ำมาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ เชื่อในรักแท้ฝึกว่า ไม่เอาละอะไรของแม่เนี่ยเห็นเขาเล่นแม่ก็เลยเล่นมั่งกำลังฮิตลูกจะไปไหนได้อยู่นี่แหละทำกับข้าวพวกหนูดูเนาะไม่ต้องห่วงเลยแม่มีหลายเมนูแม่มีประมาณสี่ร้อยเมนูอยู่ในหัวเนี่ยอยากบอกคนแก่อยากเล่าเรื่องอย่างนั้นเลยแม่บอกเลยเมนูนี้ของแม่โคตรอร่อยเลยไม่ได้อร่อยธรรมดานะโคตรอร่อยเลยวันนี้แม่จะมาทำหมูทอดแบบชนิดแบบ
Okay.
ไม่มีลีลาอะไรเลยแต่กินแล้วเนี่ยเหมือนที่บอกอะโคตรอร่อยหมูหมูหมูสันนอกสันในมีหมูแล้วสามเกลอกระเทียมรากผักชีพริกไทยน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวเกลือน้ำมันพืชแค่นี้จบเออครกมีครกอีกอย่างหนึ่งต้องมีนะไม่มีไม่ได้ นี่ นี่เลยหนูหั่นหมูอย่างนี้เลยนะก่อนอื่นเดี๋ยวหมักหมูก่อนเราค่อยมาตำสามเกลอ
Okay.
นี่หั่นอย่างนี้ หั่นหมูต้องหั่นให้เป็นนะลูกนี่หั่นอย่างนี้โอ้ย ถ้าเกิดเราเอาส่วนอื่น หนูชอบติดมันหนูก็สันคอ ถ้าหนูจะเลือกหมูมาทอดนะให้เลือกไปเลยสามสันสันคอสันนอกสันใน
Okay.
วันนี้แม่ใช้แค่สองสันนะเพราะแม่ไม่ชอบติดมันแต่ถ้าหนูชอบติดมันหนูใช้อีกสันหนึ่งก็ได้เหมือนที่บอกอะเนาะ มาตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่พริกไทยลงไปก่อนสามเกลอน่ะที่เขาบอกสามเกลอ ตำไม่ต้องแหลกมากเมนูนี้มันเป็นเมนูแบบธรรมดาธรรมดาเราไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากแต่เราเน้นที่รสชาติ วิธีหมักหมูว่ามันมีหลายแบบทำไปแล้วก็หลายแบบแต่นี่ก็คืออีกแบบหนึ่งเดี๋ยวแม่จะทยอยทำให้หนูดูไปเรื่อยๆนะหนูต้องดูแม่ไปเรื่อยๆนะลูก อย่าหนีหายไปไหนนะ สัญญากันแล้วบอกว่าคิดถึงก็มาแล้วไงมาแล้วก็ต้องไปให้สุดนะลูก นี่ นี่ใส่ลงไปแล้วก็ตำโขกรวมกันนะตำพริกไทยก่อนนะลูกที่แม่บอกเมื่อกี้เนี้ยพริกไทยมันแหลกได้เดี๋ยวมันกระเด็น โอ้เมนูนะเด็กๆชอบมากเลยหนูทำขายก็ได้นะลูก หนูตำสามอย่างนี้นะอย่าให้แหลกละเอียดยิบนะเดี๋ยวพอทอดแล้วมันจะดำลูกนี่ มันจะแค่นี้พอเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแค่นี้นะความหยาบเนี่ยหนูก็ใส่ลงไปในนี้เลยโอ้โหแค่คิดก็อร่อยแล้วนี่ความนัวเริ่มมาแล้ว นี่นะ เกลือสิคะใส่ลงไป นี่นะ ใส่เกลือลงไป น้ำตาลนี่เลย ใส่น้ำปลาลงไป น้ำมันพืชจ้า จากนั้นหนูก็ขยำรวมกันเลย หนูหมักไว้ยี่สิบนาที อย่างนี้เลยนะจิ้ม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 ให้มันแรงๆเข้าไว้หนูจะเอาอะไรจิ้มก็ได้โป้งโป้งชึ่งอย่างนี้เลยนะนี่หมักไปยี่สิบนาทีเหมือนที่บอกอะ
Okay.
หลังจากที่แม่หมักยี่สิบนาทีเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูซิว่าสาวเทคนิคอย่างแม่เนี่ยจะทำยังไงนี่สาวเทคนิคผมยิกตาคม นี่เลยจ้า เมื่อกี้ที่ไม่บอกอุ๊ยแม่แอบไว้นี่เลยน้ำเปล่าจะทำอะไรแม่ไม่ได้มาเล่นกลให้ดูนะนี่เลยหนูเทลงไปเลย นี่นะ ถามว่าล้างกระทะเลยไม่ใช่นะจ๊ะขอบอกว่าไม่ใช่นะจ๊ะน้ำมันพืชใส่ลงไปเลยจ้า นี่นะ น้ำมันพืชใส่แค่นี้ก่อนนะ จากนั้นหนูเอาหมูใส่ลงไปเลยนี่นะ หมูที่เราหมักเมื่อกี้นี้โอ้โหแม่เสียดายอันนี้ ใส่ลงไปเลย ช่วงที่รวนหมูแม่มีเรื่องเล่านี่เลยมันก่อนนี้แม่เข้าป่าเดินเดินเดินอยู่สะดุดเกือบล้มนะดีนะมีไม้พยุงมาช่วย ได้ไหมล่ะ มุกนี้ได้ไหมอ่ะเล่นเองก็เขินเองนี่นะมาดูไอ้นี่ดีกว่า ที่แม่ทำอย่างนี้ถ้าเกิดหนูเอาลงไปทอดเลยปุ๊บเนี่ยมันจะไหม้ก่อนสุกมันจะดำก่อนสุกเพราะว่าเราหมักน้ำตาลใช่ไหมสังเกตไหมเวลาเราทอดหมูมันติดกระทะแต่อันนี้ที่เราหมักเนี่ยมันจะค่อยๆให้หมูเราสุกเนี่ย มันก็สุกไปแล้วมันก็นุ่มด้วย
Okay.
เดี๋ยวมันแห้งก่อนแล้วเราค่อยใส่น้ำมัน เห็นหมูแม่ไหมมันมีสองสีเห็นป่ะสันนอกกับสันในถ้าสันนอกก็จะขาวหน่อยถ้าสันในมันก็จะนะเข้มนิดนึง ใช้ไฟกลางนะลูก กลางบ้าน ใช้ไฟกลางนะกลางบ้าน เนี่ยเริ่มงวดแล้ว นี่นะหนูดูนะมันเริ่มงวดอย่างนี้แล้วเห็นไหมนี่เดี๋ยวมันจะเป็นหมูทอดเนี่ยมันมันนี่นี่เห็นปะ มันเริ่มจะเป็นหมูทอดแล้ว นี่รับรองไม่ดำไม่เดิมไม่แดงไม่อะไรข้างในก็สุกอะไรก็สุก โอ้ยหอมเติมน้ำมันลงไปเลยจ้า นี่นะ ตอนที่เรารวนน้ำกับน้ำมันน่ะกับหมูอ่ะหนูต้องทำให้จนมันแห้งนะหนูถึงจะใส่น้ำมันพืชลงไปได้พืชพืชพืชโอ้สีเริ่มสวยสีเริ่มมาแล้วจ้า ถ้าหมักไว้นานมันก็จะนุ่มๆเลยถ้าหนูหมักข้ามคืนได้ยิ่งดีละลายในปาก เทคนิคนี้นะหนูนำเอาไปใช้นะลูกทำกินก็ได้ทำขายก็รวยแม่บอกเลย
Okay.
แม่รักนะถึงบอกให้เนี่ยอ้าวแค่นี้ก็พอแล้ว แม่ขอบอกแม่เก็บไว้ในใจมานานนานเลยนะมีความในใจกับหมูนี้แหละไม่อยากบอกใครแต่วันนี้ บอกแล้วอ่ะใจอ่อนดูนี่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 หืม มีจิ้มแจ่วซะหน่อยนะแตงกวานะนิดนึงนะโอ้โหข้าวร้อนๆนะหนีร้อนกินได้ทั้งเมืองเลยเนี่ยหนีไปต่างประเทศกินได้นะเนี่ยก็จะเอาไปดูไว้นี่ อืมมันนุ่มมากเลยอ่ะ มันอร่อยยังไงนะอยากบอก เรียบร้อยแล้วกับการชิมของแม่รสมันแรงนะเค็มหวานเนี่ยมันแรงเค็มกับหวานเนี่ยมันดันกันมันสู้กันมันไปเสมอกันนะมีเค็มมีหวานนะมันมาพร้อมกันคือต่างคนต่างดันมาหนูจะทำรสอ่อนๆไม่ได้นะความเค็มความหวานตรงเนี้ยมันจะไปช่วยให้หมูนุ่มด้วยแต่ถ้าหนูทำแบบไม่ได้ปรุงรสน่ะลองดูดิหนูเอาไปทำโดยที่ไม่ปรุงรสนะหมูจะแข็งกระด้างแต่ถ้าใส่แบบที่แม่ใส่นะหมูมันจะนุ่มอย่างนี้เลยเด็กกินก็ได้ผู้ใหญ่กินก็ดี ถ้าจะให้ดีไปฝ่านั้นดูแม่ย้อนสักสามรอบถึงทำได้นะรอบแรกแม่เชื่อเลยว่าหนูทำไม่ได้แต่ถ้าหนูดูสามรอบทำได้แน่นอนได้ทิปดีๆกันไปแล้วได้เทคนิคดีๆกันไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
Okay.
subscribe ให้แม่ด้วย subscribe ให้แม่ด้วยกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกับข้าวกับตาจ้า เมนูนี้เอาไปเลยแซ่บเวอร์เบอร์ตองแซ่บเวอร์เบอร์ตองไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายอันนี้จ้องกันนักหนาแม่ไปแล้วสีเหลือง yellow สีเหลือง yellow อีโตเล่นไม่ถูกแล้วกูอะไรไม่รู้กูไม่อยู่ในเมนูมึงนะบ้า